ขบวน 133 ก็มาแล้วนะครับวันนี้ก็ช้าอยู่ 18 นาทีนะ 133 กำลังจะผ่านบ้านแฮดตี 5 5 นาทีนะฮะ QSY 5221 นะฮะทำ133 วันนี้นะครับ